สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ขอต้อนรับกลับมาใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับ ในค่ำคืนวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนโดยเฉพาะในฤดูฝนกับเรื่องราวของเสื้อผ้าที่บางทีมีกลิ่นอับบางทีมีความชื้นบางทีเกิดเชื้อราเลยด้วยซ้ำไปเรามีวิธีการดูแลเสื้อผ้าของพวกเราด้วยตัวเองอย่างนี้ได้อย่างไรครับ
เมื่อเราเข้าสู่ในช่วงหน้าฝนนะคะ ต้องบอกเลยว่าปัญหาหลักๆที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนกันอย่างแน่นอน ก็คือปัญหาการซักผ้าหน้าฝน ซ้ำที่ฝนตกบ่อยและมีอากาศชื้นอีกด้วย และทำให้เสื้อผ้ามีกลิ่นเหม็นอับ วันนี้ค่ะเรามีวิธีการซักผ้าในหน้าฝน แล้วก็ลดการเหม็นอับมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ซักผ้าให้บ่อยขึ้น ต้องเลือกผงซักฟอกที่สามารถลดกลิ่นอับชื้นได้ แม้ตากในที่ร่มนั่นเองค่ะ ถ้าซักเสร็จนะคะ บิดให้แห้งแล้วนำไปตากโดยเว้นระยะห่างสักหน่อย เพื่อให้ลมพัดผ่านได้ทั่วถึงก็สามารถช่วยบรรเทาปัญหากลิ่นอับกันได้แล้วล่ะค่ะ สอง เบกกิ้งโซดาหรือผงฟูนั่นเอง ช่วยกระจัดกลิ่นอับชื้นบนเสื้อผ้า และหลังจากนั้นค่ะ ก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มผสมในน้ำสุดท้ายด้วยก็ได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ กลิ่นมาจากที่ไหนแก้ให้ตรงจุดค่ะ หมายความว่าถ้ากลิ่นอับของเสื้อผ้ามาจากตู้ใส่เสื้อผ้า เราก็ต้องแก้ปัญหาที่ตู้เสื้อผ้าก่อน คุณต้องนำเสื้อผ้าออกจากตู้ให้หมด แล้วเปิดทิ้งเพื่อระบายอากาศสักหนึ่งวันค่ะ พร้อมกับทำความสะอาดตู้ให้ทั่ว หลังจากนั้นค่อยเพิ่มกลิ่นน้ำหอมเข้าไปในตู้เสื้อผ้า ช่วยป้องกันไม่ให้เสื้อผ้ามีกลิ่นอับได้อีกทางหนึ่งกันเลยล่ะค่ะ ข้อที่สี่ เครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำ กรณีที่เราลองหลายวิธีมาแล้ว แต่ว่ากลิ่นอับยังฝังแน่นในเนื้อผ้า เราลองเปลี่ยนขั้นตอนการรีดมาใช้เครื่องรีดถนอมผ้าไอน้ำกันดูค่ะ เพียงแค่เท่านี้นะคะ ทุกคนก็สามารถขจัดปัญหากับกลิ่นเหม็นอับบนเสื้อผ้า แล้วก็กลิ่นอับภายในบ้านได้อย่างสบายกันเลยล่ะค่ะ
ใครที่มีทริคดีๆอยากแลกเปลี่ยนกันอยากเป็นสาธารณประโยชน์ติดต่อเข้ามายังรายการนี้ตามที่อยู่ที่อยู่หน้าจอของท่านเราจะนำมาเสนอพร้อมกับเราจะส่งของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากรายการไปให้ท่านรวมถึงท่านสามารถดูย้อนหลังรายการนี้พร้อมกับทริคดีๆที่เราตัดมาแบบสั้นๆให้คุณผู้ชมตามที่อยู่ที่เราขึ้นอยู่หน้าจอของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับสัปดาห์ที่แล้วอย่างที่บอกว่าเรามีกิจกรรมแฟนมีตกรีดออนไลน์กับคุณเต้ดาวิดซึ่งตอนนี้เป็นหนุ่มที่เป็นขวัญใจใครต่อใครหลายคนวันนี้เราจะมาร่วมแฟนมีตกรีดออนไลน์แบบรวบตึงในรายการนี้ให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ใกล้ถึงวันฮาโลวีนเข้ามาทุกทีแล้วล่ะค่ะ วันนี้รายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง ขอเก็บตกภาพบรรยากาศความหลอนแบบฟินๆ ของท่านเขาสุดหล่อ อย่างเต้ดาวิดกับงานแฟนมิทติ้งออนไลน์ครั้งแรกของเขากับงานที่มีชื่อว่า Fan Meet Greet Online x เต้ดาวิดนั่นเองค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าเพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานี่เอง
สวัสดีครับ ผมเต้ดาวิดนะครับอ่า
เอาวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้ยก็มันมากเลยนะครับ คือไม่คิดว่าจะแบบ energy จะสุดขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมาก ๆ เลยครับผม
เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะแบบหรือครั้งที่แบบว่าที่แบบว่าเป็น
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกของของเต้เลยที่แบบเป็นการ
อืม
meet ที่ใกล้ชิดมากๆ แล้วก็แบบได้คุยแบบ
เออ
exclusive มากๆอะไรเงี้ย คือเต้อยากให้มีจัดแบบนี้บ่อยๆเลยฮะ
งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหนุ่มเต้เนี่ยเข้ามาในลุคท่านเขาสุดหล่อแถมด้วยความดุดันที่พร้อมจะล่ากัดคอแล้วก็ดูดเลือดแฟนๆของเขากันแล้วล่ะค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมีผู้โชคดีทั้ง ห้าสิบ ท่านที่มาร่วมกิจกรรมผ่านทาง Facebook Fanpage ซี เอส สาม Concert แต่ละคนนะต้องบอกเลยว่าแต่งหน้ากันมาแบบน่ากลัวจัดเต็มมากๆ เรียกว่าไม่ให้เหลือธีม Moonlight in the Dark Night กันเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยว่างานนี้นะมาในธีมเจ้าผีรอรักกันเลยล่ะค่ะ
ได้มาเป็นแดคูล่านะครับผมอ่าเป็นแวมไพร์แวมไพร์
ได้ข่าวว่าแฟนคลับคุณก็จัดเต็มไม่ต่างกับคุณเลย
มาขย้ำคอ จัดเต็มมาก คือมีรางวัลมีรางวัลให้แบบเป็นแต่งตัวแล้วแบบให้เต้เลือก
ค่ะ เออ
คือลำบากใจมากเพราะทุกคนคือแต่งแบบแต่งเต็มมากอะครับ เอฟเฟกต์อะไรมาเต็ม
เรียกว่างาน Fan Meet Greet Online x เต้ดาวิดในวันนี้นะคะ ทีมงานเนี่ยเขาเตรียมกิจกรรมสนุกสนานไว้รอหนุ่มเต้แล้วก็แฟนคลับทั้ง ห้าสิบ ท่าน ให้ได้สนุกสนานกันแบบเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกมล้วงหม้ออลหม่านป่าช้าแตก เกมผีไหนอะไรเอ่ย เกมดาวินชี และเกมคู่จิ้นฟินหลอนๆ ต้องบอกเลยว่าทั้งสนุกทั้งลุ้นกันมากๆค่ะ แถมยังได้ความฮากันไปแบบสุดๆ
เหมือนได้ได้ใกล้กันมากๆ แล้วบางทีเราเขามาเจอเรายังไม่ได้ไม่ได้คุยกันขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วครั้งนี้มาได้คุยกันใกล้ชิดได้ถามตอบอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ อยากให้อยากให้มีเรื่อยๆเลยครับผม
งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่านอกจากได้รับความสนุกสนานกันแบบจัดเต็มแล้วนะคะ ทุกคนยังได้รับของรางวัลสุดพิเศษ นั่นก็คือเสื้อสุด Exclusive ของงาน Fan Meet Greet Online x เต้ดาวิดส่งตรงถึงบ้านกันทุกท่านกันด้วยล่ะค่ะ พร้อมของรางวัลจากผู้สนับสนุนให้กลับบ้านกันไปเยอะมากๆ เรียกว่างานนี้นะคะฟินแล้วก็ happy ทั้งสองฝ่ายกันเลยล่ะค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ตัวแทนหมู่บ้านทั้ง ห้าสิบ คนนะครับ ที่มาร่วม Meet Greet ออนไลน์นะครับผมแล้วก็ตอนแรกก็แอบกังวลว่าเฮ้ยเราไม่เคยทำอะไรเงี้ยจะออกมาแบบว่าเป็นยังไงคือแต่บรรยากาศสนุกมากสนุกมากนะครับ แล้วก็เอ่อขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ให้โอกาสนะครับ เต้ได้มามีเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ Meet Greet ออนไลน์นะครับแถมยังมีอีกหลายคนเลยที่จะมาร่วมนะครับ
ส่วนครั้งหน้านะคะ งาน Fan Meet Greet Online ของเราจะเป็นใครนั้นนะคะ ผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสาร แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage ซี เอส สาม Concert และทางโซเชียลมีเดียต่างๆของทางบริษัท Search Entertainment ของเราได้เลยนะคะ รับรองเลยว่ารอบหน้านะฟินไม่แพ้กันอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ขอบคุณเต้ดาวิดแล้วก็แฟนคลับของเต้ทุกๆคนนะครับ ติดตามชมทั้งหมดนี้ได้ที่ Facebook ซี เอส สาม Concert นะครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของใครที่อยากเป็นไอดอลความร่วมมือของ สี่ บริษัทกับยากุชิอากิโมโตะผู้ที่ทำโครงการโครงการหนึ่ง ซึ่งผมเชื่อว่าจะสามารถสร้างไอดอลที่เป็นไอดอลในระดับโลกได้กับโครงการ Last Idol Thailand พร้อมกับเรื่องราวของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ใน Star Network สักครู่หลังโฆษณาครับ
คอนเสิร์ตรีวิวบันเทิง Fun and Fair ร่วมแชร์ความสุขคนทัพนักแสดงและศิลปินมากมาย ไปมอบความสุขให้กับแฟนๆ กันถึง สาม ที่ โดยเริ่มความสนุกครั้งแรกที่ศูนย์การค้า ซี เค Plaza อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ พบกับเด่นคุณงามเนตร จอบทัชพลศีลพัทรากร เต้ดาวิด มิวสรุตบดทารา ศิลปิน บอลนาคอม ตั๊ก แซกชุมแพ ปริมลายไทย และสามลายไทย เริ่มกิจกรรมหน้างาน สิบหกนาฬิกาพบกับร้านค้าและร่วมสนุกที่บูธหน้างานมากมาย มาร่วมแชร์ความสุขกันเยอะๆนะคะ